สถาบันทางการเมืองไทยอ่อนแอจริงๆ ถ้าเรามองเห็น มันเลยทำให้คือในการขับเคลื่อนของเวลาเราพูดถึงรัฐเนาะกลไกรัฐเนี่ยเราจะเห็นอยู่2ก้อนอยู่แล้วคือฝ่ายการเมืองกับฝ่ายบริหาร
ครับ ครับ
ทีนี้พอฝ่ายการเมืองมันอ่อนแอ แน่นอนคนที่มันต้องรันอยู่ตลอดเวลา
ฝ่ายปฏิบัติเนาะ
ก็คือฝ่ายบริหาร
อืมๆ
no matter what คือระบบราชการมันต้องรันต่อไม่ว่าการเมืองจำเป็นอะไรยังไงก็ตาม
ครับ
ถูกไหมคะเพราะว่าประชาชนมันรออยู่ตรงนั้นน่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็ทำให้ระบบน่ะที่มันต่อเนื่องมันย่อมแข็งแรงกว่าเปล่า
ครับ ก็จริงเนาะ
และยิ่งถ้าเกิดเราทำงานสมมติเราเป็นข้าราชการต้องให้ความเป็นธรรมกับราชการก่อนนะ
ผมว่าเป็นอดีตนะอาจารย์
ด้วยโปรโตคอลเขาอะมันก็ถูกเซตให้เป็นแบบนั้นอยู่แล้วคือบ้านเราเนี่ยใช้โมเดลของราชการยังเป็นแบบ
<laughs> เออๆๆๆ
Weberian นะก็คือเป็นแบบเราก็เซตทุกอย่างให้มันเป็นความเชี่ยวชาญเฉพาะแล้วก็มีโปรโตคอลมี hierarchy
ครับ อือๆๆๆๆ
อันนี้คือสิ่งที่เราเซตกันมานานมันเหมาะกับสังคมตั้งแต่อดีตถูกไหมคะในโครงสร้างขนาดใหญ่แต่ปัญหาคือว่าพอเราจะพยายามขยับมันให้ล้อหรือเปลี่ยนได้ตามอะค่ะคำถามคือโครงสร้างมันไม่ไปกับเราข้อที่ 1 ข้อที่2ไม่รู้จะขยับยังไงเพราะ
ครับ อืมอืม
ไอ้ตัวที่มันเป็นตัวหัวคนบอกทิศทางอะค่ะเหมือนเรือลำใหญ่มากคนขับต้องเก่งอะแต่วันนี้คนขับยังเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเอาไงก็ไม่รู้จะขึ้นฝั่งเพื่อใครวะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เรือต้องวิ่งนะ
แต่เรือต้องไปเอ
แต่เรือมันต้องไปไงถูกว่ามันก็เลยทำให้ธรรมชาติของเรือเนี่ยมันก็ไปตามไปเรื่อย
อๆๆๆ ครับ
บางทีแบบบางคนขับไม่เก่งพออ่ะ ไม่สามารถหันหัวเรือได้ตามใจนะคะ
อือ
เรือมันหนักกว่า
อืม
บ้านเราเป็นแบบนั้น
เรือหนักกว่าหมายถึงว่าองค์คาพยพข้าราชการนะอาจารย์มัน
ก็เขาเคลื่อนของเขาไปแล้วบางทีเอาง่ายๆเราจะเห็นอย่างบางกระทรวงเนี่ยถ้าหัวเรือมา
<chuckles> เออ อะ
ไม่รู้วิธีหมุนเรือด้วยซ้ำอย่างเงี้ย กลไกไม่รับนะคะไม่ได้แปลว่าด้วยฟังก์ชันที่ระบบราชการเนี่ยเขาอยู่ under คำสั่งของตัวฝ่ายการเมือง
ครับ
แล้วเขาจะ under ไปตลอดเวลาด้วยเขาก็ต้องดูเหมือนกันเพราะว่ารายละเอียดน่ะเขาทำของเขาได้
อืมๆๆๆอืมๆๆๆๆๆ
มันเหมือนเป็น autopilot ถ้า pilot คนนั้นมันไม่ได้เก่งอะไรมากมายก็กด autopilot ไหมอ่ะก็ไม่ปลดล็อกนะ
เขาก็ต้อง run ใน
เขาต้อง run
run routine อยู่ดีอะ
และเขามีวิธีการในการ run อยู่แล้วเพราะเขาไม่ run ไม่ได้เขาต้องตื่นเช้ามา
เออก็จริงแฮะ
8 โมงเช้าทำงานอ่ะถูกไหมงานของเขาคืองาน
เออใช่อาจารย์
routine ที่มันต้องหมุนไป
อาจารย์ผมกำลังนึกเร็วๆว่าเราผมอาจารย์ผมเป็นอดีตข้าราชการเนาะอยู่ที่สภาเนี่ยนะครับ
<chuckles> อ่า
กำลังนึกอยู่ว่าเราจะมี mindset ที่ว่าเรากลัวนักการเมือง
อ่า
ซึ่งแต่ในความจริงที่ผมฟังอาจารย์ไปเนี่ย
เป็นข้าราชการสภาถูกไหมคะอ๋อโอเค
สภาใช่อาจารย์ใช่ครับตอนนั้นอยู่ที่วิทยุรัฐสภา
โอเค
ก็ลาออกมาเนี่ยอาจารย์เนื่องจากรับระบบไม่ไหวนะอาจารย์
อือฮึ <chuckles>
แต่กำลังที่ชวนอาจารย์คุยคือว่าเฮ้ยในความเป็นจริงเนี่ย คนคนเดียวเนี่ยโอเคอาจจะมี mindset แบบนี้ฉันกลัวนักการเมืองฉันกลัวนักการเมืองแต่จริงๆพอมันรวมตัวใหญ่ขึ้นเนี่ยกลายเป็นว่านักการเมืองเนี่ยมันขับเคลื่อนราชการไปไม่ได้แล้วถูกไหมอาจารย์มัน
อืม ต้องถามว่ากลัวอะไรนะการเมืองนี่ถามได้ไหมคะ
ได้อาจารย์
เออกลัวในที่นี้คือกลัวอะไรอะคะ
อาจารย์น่าสนใจ คือ mindset ข้าราชการเนี่ยเขาจะกลัวว่าเขาจะกลัวการถูกโยกย้าย
อ๋อ อา
กลัวการไม่สนอง
เรียกว่ากลัวคนมีอำนาจ
ใช่
ถูกไหม
ใช่
เออคือจะเห็นเหมือนกันไม่ใช่ว่าไม่เห็นเนาะก็บางทีไปทำงานกับพี่ๆคือเราด้วยความที่เราสอนด้านบริหารงานภาครัฐมันก็จะทำให้เราต้องสัมผัสทั้ง
ครับ ครับ
ระบบราชการละกันในแต่ละฟังก์ชันงานนี้เราก็จะเห็นว่าเอ๊ะทำไมบางครั้งผู้บริหารก็ไม่ได้ถูกนะเราเป็นคนนอกไงเราไม่ต้องกลัวไง
อา เออๆๆๆๆใช่
เราก็เคยตั้งคำถามแบบก็ไม่ถูกนะอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ไม่ได้อาจารย์เจ้านายผิดไม่ได้ประโยคนี้เลยฟังแล้วแบบในฐานะคนสอนบริหารภาครัฐเจ็บจี๊ดมากเลยอ่ะ
ใช่ๆๆ
พี่แต่ถ้ามันผิดอ่ะมันไปหมดเลยนะไม่ได้อาจารย์บอกตอนนี้ไม่ได้เลยยังไงเขาก็ต้องไม่ผิด
ใช่
นี่คือ culture ที่น่ากลัวพอสมควรค่ะแต่เข้าใจไหมเข้าใจเพราะอำนาจตัวนั้นมันดันหมุนกลับมาเรื่องของการให้คุณให้โทษ
อืม ครับ
ถึงได้บอกว่าในการออกแบบในสมัยอดีตเนี่ยจริงๆถ้ามองแบบโมเดลนี้เลยเนี่ยมันทำเพื่อกำกับมาตรฐานโดยยังมีความเชื่อว่า
อืมๆๆๆๆๆ
ข้างบนนะคะ <chuckles> มันก็มีที่ในการตลับไต่เต้าเพื่อคือเราเชื่อในคุณสมบัติของคนที่จะมาเป็น leader
ครับ
เพราะฉะนั้นกลไกถ้าทุกอย่างมันเป็นฟังก์ชันที่ดี
อืม
มันจะไปแบบนี้แล้วมันก็ work
อืม
แต่ปัญหาตอนนี้มันมีการเขาเรียกอะไรเล่นไม่ใช่ผิดเพี้ยน <chuckles> ตัดต่อพันธุกรรมมันมีการเข้ามาได้หลายแบบ
เออๆๆๆ
ซึ่งเวเบอร์คงไม่เข้าใจเราหรอกอะไรเงี้ยแต่แบบมันเลยทำให้ไอ้สิ่งที่เราคิดว่าตัว leader เขาอาจจะมีทั้งความสามารถมีความleadership ในการนำอะไรก็แล้วแต่มันอาจจะไม่ได้แบบนั้นทั้งหมดแล้วกลไกมันไม่ได้มีการ
อืม
shape ที่จะปรับเปลี่ยนเพราะสุดท้ายเขาจะดีไม่ดีไม่รู้อะแต่เขาสั่งย้ายเราได้
ใช่
มันก็ทำให้
mindset แบบนี้อาจารย์
เราเชื่อแบบไม่ใช่เชื่อเราให้ความสำคัญกับเรื่องนั้นอาจจะมากกว่าเพราะผลที่เกิดขึ้นจากความเสียหายกับสังคมถ้าพูดตรงๆนะมันไกลตัวเหมือนกันนะ เขาไม่เห็นหรอก ไปกล้าแบบแข็งอะไรสักอย่างกับบางเรื่องเนี้ยผลลัพธ์ออกมาเป็นไงไม่รู้ไกลมากเลยแต่กล้าวันนี้พรุ่งนี้เด้งเลยอ่ะ
อืมแฮะ
อันเนี้ยเห็นผลชัดเจนมันเป็นเรื่องมันเป็นธรรมชาติมากจะคาดหวังให้ข้าราชการทำอะไรอ่ะเงินเดือนก็ไม่เยอะ
ใช่ อาเห็น ผลกับเราทันที
ถูกไหมแล้วอยู่ดีๆถ้าเด้งไปยะลาขึ้นมาไงบ้านอยู่นนทบุรีอย่างเงี้ย
ใช่ๆๆใช่
ใครรับผิดชอบกับผลเสียหายแบบนั้นมีไหมมีนะคะที่ข้าราชการหลายๆคน
อืม
ดีมากแต่ไม่มีใครอยากเป็นฮีโร่นะคะ เพราะฮีโร่เนี่ยแปลว่าชีวิตต้องไม่โอเคเท่าไหร่
อืม เสี่ยง อาใชๆๆๆ
ซึ่ง่ มันก็ทำให้มันมีความรับผิดชอบหลายอย่างของเขา
อืม
มากไปกว่าการแค่พยายามจะ keep เรื่องงานให้มันดีที่สุดในมุมมองเขา
โอเค อาจารย์ชวนอาจารย์คุยมันคือเหมือนดำดิ่งชมลงดำดิ่งลงไปลึกในถึงโครงสร้างเลยนะอาจารย์
<laughs>
คือมันพอคือ
ปัญหาบ้านเราคือเรื่องโครงสร้างค่ะ
อาจารย์จริงครับผมชัดเจนมากมันคือปัญหาโครงสร้างจริงไม่ว่าถ้าโครงสร้างมันแข็งอย่างเงี้ยหรือมันซับซ้อนแบบเนี้ยใครเข้ามาส่วนหัวเนี่ยมันไปขยับยากจริงๆอาจารย์
ถูกต้อง ใช่ใช่ มันสร้างและสะสมมานาน
โอ้โฮ
แล้วคือก็เข้าใจสังคมนะคะมันทนไม่ไหวอ่ะ คือมันมีความเขาเรียกอะไรนะเขาบอกว่าความคับข้องใจเนี่ยจะนำมาสู่การม็อบเอยอะไรเอยก็แล้วแต่ใช่ไหมคะแต่
ครับ อาๆๆ
ก็ยังต้องขออนุญาตขอโทษจริงๆว่าพูดในมุมนักวิชาการ
ครับ
โรคที่มันเรื้อรังอะค่ะมันแก้ยังไงอะมันหายาตัวไหนมาแก้
อืม อืม
มันก็เลยกลายเป็นว่ามันอึดอัดใจจริงๆแหละแต่มันก็ไม่ทนที่จะรอแล้วอะแต่เราก็อยากจะบอกแค่ว่าการไม่อดทนรอทำให้เราอาจจะไปหายา
เออ
ปฏิชีวนะที่รุนแรงแล้วทิ้งผลพวงที่หนักกว่าซึ่งเราเห็นแล้วหลายๆครั้ง
เออ ใช่ผมแปลความออกผมแปลความออก <laughs> อาจารย์
คือนึกออกไหม คือเราไม่ได้แก้ปัญหาค่ะเราไม่ถูกใจแล้วตอนนี้พอมันเยอะขึ้นเรื่อยๆไม่รู้คุณอาสังเกตไหม
อืม ครับ
มันเริ่มปนกันระหว่างมันเป็นปัญหากับมันไม่ถูกใจ
เออ
มันปนกันไปทุกเรื่องเลยจนบางทีเรานั่งฟังที่บอกนะด้วยความที่เราอาจจะไม่ได้เป็นอาจารย์แบบการเมืองเป๊ะๆ
ครับ
เรามองการเมืองด้วยปรากฏการณ์เลยทำคืออาจจะไปซีเรียสเรื่องอื่นเช่นแบบเรื่องผู้ใช้ยาซีเรียสเรื่องอะไรของเราแทนอะไรเงี้ย
อืมๆๆๆๆ อือๆๆๆๆๆ
พอฟังแล้วรู้สึกว่า เอ๊ะบางเรื่องที่เขาวิจารณ์กันมันเป็นปัญหาปะ หรือมันขัดใจอ่ะพอความขัดใจมันโมโหพอมันโมโหมันไม่ทนทั้งที่ความจริงปัญหาบางเรื่องมันใหญ่กว่าอีก
อืม ครับนี่แหละอาจารย์ผมกำลังนึกถึงที่ดรหญิง
ไม่ถูกใจมันแย่กว่า
โดนเรื่องแค่โพสต์แค่เนี้ย ซึ่งจริงๆมันเป็นเรื่องที่เล็กมาก
ดร.หญิงยังไม่เท่าไหร่
เออ <chuckles>
กรณีท่านนายกนั่นแหละค่ะที่ชัดเจน
อื
ว่าความไม่ถูกใจมันเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่กว่าแต่ถามว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นปัญหาไหมเป็นนะคะไม่ใช่ไม่เป็นการที่มีคลิปหลุดออกมาแบบนี้ในสถานมันมองเห็นหลายๆอย่างเราอาจจะมองเห็นไม่เหมือนกับที่วิจารณ์อยู่ตอนนี้ก็มองอีกมุมหนึ่งแต่ถามว่าเป็นปัญหาไหมยืนยันว่าเป็นแต่เป็นแค่ไหนเป็นอะไรโอ้มันตอนนี้มันไปหลายเรื่องเกิน
มๆๆๆๆ อา ครับ อืม มันมีระดับของมันอยู่ถูกไหมอาจารย์ครับ
ปัญหาจริงๆมันถึงถูกซ่อนไปเลยไงคะ
โอ้โฮ
จริงๆการบ่งชี้แหละพยายามมีคำอธิบายหลายคนบอกว่าเอ้ยก็เขาก็ดีลกันแบบนี้แหละนั่นนู่นนี่อะไรเงี้ย เรากำลังจะมองว่าโอเคไม่มีใครคิดหรอกมั้งว่าคุณลุงจะหักหลังหลานได้ขนาดนี้อันนี้สมมุติเนาะแต่ประเด็นคือถ้าเราเป็นคนที่ถืออำนาจแล้วเราเป็นคนที่
เออๆๆๆๆๆ
เรียกว่าการขยับของเรามันไม่ใช่การขยับด้วยความเป็นเราคนเดียวอะ
ครับๆๆ
มันคือเรื่องของความรอบคอบความรับผิดชอบหลายๆอย่าง
อืม อืมอืม
วันนี้มันมาถึงจุดที่เขาจะรับผิดชอบยังไงแล้วล่ะ
อื้อฮืออื้อฮือ
ถูกไหมคะคือมานั่งร้องแร่แหกกระเชิงว่าไม่น่าปล่อยเลยมันไม่ได้อยู่แล้วเพียงแต่มันเป็นปัญหาแบบนั้นมากกว่าที่จะมาพูดถึงเรื่องอื่นๆซึ่งบางทีบางเรื่องที่เขาตั้งข้อกล่าวหาเราก็ยังงงๆอยู่ว่าเอ๊ะมันไปถึงจุดนั้นได้ยังไง
อืม ไปถึงนั้นได้ยังไง
ถึงได้บอกว่ามันเป็นเรื่องความไม่ถูกใจ
อา
นำก่อน
ครับ
เลยทำให้มันไปถึงจุดนั้นแหละนะคะแต่ในความเป็นจริงเราอาจจะมองเห็นแค่ว่าเราเห็นแล้วล่ะหนึ่งแน่นอนจริงเป็นภาพสะท้อนเลยว่าคนไทยรู้แล้วว่านายกตัวเองไม่เก่ง
อืมอืมๆๆ
ถ้าพูดกันตรงๆเจรจาไม่เก่ง
ครับ
คนเราจะใช้เทคนิคอะไรหลังบ้านแบบนี้ต้องเก่งมากนะคะเก่งและเก๋ามากนะคะ
<chuckles>
ข้อแรกที่พิสูจน์ชัดเจนเลยว่านายกเรามือไม่ถึงในการจะใช้วิธีการแบบนี้
อืม
ซึ่งมันเสี่ยง
อืมอืม อืม
ไหมเขาต้องรู้ตัวว่ามันเสี่ยง แล้วพอมันเปิดมันก็ เห็นครั้งแรกฟังครั้งแรกปุ๊บเลยโอเคมันโชว์แล้วว่าไม่ได้เก่ง
ครับ
ที่จะใช้เครื่องมือแบบนี้ได้
โอ้โฮ
แล้วพอมันพลาด มันหนัก
โอ้โฮ
อันนี้มุมที่เราเห็นนะ
ครับ
ไม่ได้มองแบบเรื่องอื่นๆที่ทุกคนพูด
ครับซึ่งแต่ว่าโอเคความไม่เก่งมันเป็นความจริงแต่มันเป็นความจริงที่มีระดับของมันอยู่
ด้วยแล้วก็เผอิญมันเป็นความไม่เก่งของคนที่มันต้องเก่งไง
ถูกไหมอาจารย์ เออแฮะ
คือนึกออกไหมถ้าเป็นคนสมมุติเอาง่ายๆคนที่ไม่เก่งสมมุติจริงๆนะคะเป็น นักการเมืองสักคนเป็นสสสักคนเป็นไม่ได้มีมันจะไล่เลยไม่ได้มีตำแหน่งอะไรที่เป็นทางการ
อืม อืม
เคยเห็นไหมล็อบบี้อะส่งอะดีลกันอยู่ละ ก็จะไม่เกิดอะไรขึ้นขนาดนี้เพราะความเสียหายมันจะต่ำกว่า
ครับ ครับ
ตัดได้เลยอ่ะไอ้เขาไม่ได้เกี่ยวกับรัฐบาลถูกป่ะซึ่งเราจะเห็นได้หลายที่
เออใช่เออใช่
พูดถึงว่ามันมีที่ประเภทเอาคนที่พร้อมจะตัดทิ้งได้โดยไม่ต้องเสียหาย
ใช่ ครับ
มีค่ะเวลนั้นหรือเป็นคนที่ก็เกี่ยวแหละแต่ก็ต่ำมากเลยระดับแบบต่ำมาก
อืมๆๆๆอืม
เป็นจำเลยได้เลยอ่ะว่างั้นเถอะเอาไปไม่รู้อะไรเงี้ยเผลอไปพูดหรือเป็นคนที่สำคัญหน่อยแต่ก็ไม่ได้เป็นระดับเบอร์หนึ่งของประเทศ
<chuckles> เออๆๆ อา
เอาง่ายๆนะเป็นรัฐมนตรีสักคนไปเจรจาเนี่ย ไม่เสียหายเท่านี้
ระดับมันจะเบากว่านี้
มันจะเบากว่านี้แต่เผอิญเขาเป็นเบอร์หนึ่งเขาไปด้วยประเทศทั้งประเทศ
อื้อฮือ
มันเลยทำให้มันเสียหายการชั่งใจก่อนทำอะไรบางอย่างนี่คือสิ่งที่นายกต้องทำ เพราะว่าเขาวันนี้ไม่ว่าอย่างไงก็ตามเขาคือนายก
อืมๆๆๆ
และไอ้การคิดที่อาจจะไม่ได้รอบคอบเท่าไหร่
อืม
คือถ้าทุกคนบนโลกใบนี้ดีกับเขาหมดมันโอเคไงคะ